ครับสวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูแพ็กจะให้นักเรียนเนี่ยลองสร้างไอเดียศิลปะจากข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์โควิด จะออกไปซื้ออุปกรณ์โน่นนี่นั่นเนี่ยก็คงลำบากนะครับ เดี๋ยวเราลองมาหาอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน ที่มีสีสันและรูปร่างต่างๆเนี่ยมาเรียงร้อยต่อกันเป็นชื่อของเราหรือคำที่เราชอบก็ได้ แต่ขอฝากว่าขอให้อยู่ในความปลอดภัยและอุปกรณ์ที่ไม่มีคมนะครับเดี๋ยวเราลองไปหาอุปกรณ์กันเลย อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ครูแพ็กก็ได้วาร์ปตัวเองไปหาอุปกรณ์ภายในบ้านมานะครับ เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่พอหาได้ดูแล้วมีรูปร่างรูปทรงแตกต่างกัน และมีสีสัน โดดเด่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองนำมาต่อเป็นชื่อของตัวเองก็ได้แบบฝึกง่ายๆก่อนเป็นชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษหรือคำสั้นๆที่เราชอบนะครับ เดี๋ยวเด็กๆลองไปฝึกทำตามตัวอย่างกันเลยนะครับ อันนี้ครูแพ็กจะเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า มี สระเอสองตัว นะครับ อืมของไก่เป็น พอพานแล้วกันนะครับ อ่ะต่อไปปากกา เคมีมา อ่าโอเค ปึ๊บ อ่ะอันนี้รีโมทโทรทัศน์ นะเราสามารถนำมาเป็นงานศิลปะได้นะครับ อืม หัวของคอควายนี่กบเหลานะครับ ไฟแช็ก เหลาไฟแช็ก ลิควิดครับ ยางลบ แม็กเย็บกระดาษ อะไรอีก ถ่านไฟฉายมีดคัตเตอร์ จะลองดูนะครับว่าจะเป็นชื่อตัวเองไหม เดี๋ยวครูแพ็คขอหาของอีกหนึ่งชิ้น โอเค สี และ ที่หนีบผม อ่า โอเคครับ นี่เราก็ได้สัญลักษณ์ของชื่อเรามาแล้วนะครับ อันนี้เด็กๆสามารถหาอุปกรณ์อื่นๆมาสอดแทรกเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า ลองทำดูนะครับ เป็นงานศิลปะที่หาของใช้ภายในบ้านได้ อย่าลืมถ่ายรูป เขียนชื่อตัวเองส่งมาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างกันด้วยนะครับ